สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การลูกเสือไทยกันนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การลูกเสือไทยนั้น จะมีเนื้อหา 2 เรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่ 1 ประวัติการลูกเสือไทย และเรื่องที่ 2 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคณะลูกเสือแห่งชาติ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ นักศึกษาทราบไหมครับว่า ประวัติลูกเสือไทยมีความเป็นมาอย่างไร และใครเป็นผู้ก่อตั้ง ถ้ายังไม่ทราบ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ลูกเสือไทยได้ก่อกำเนิดโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระกรุณาสถาปนากองเสือป่าขึ้นในปีพุทธศักราช 2454 โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้เจ้านาย ข้าราชการ พ่อค้า รวมไปถึงประชาชน ได้รับโอกาสฝึกอบรมอย่างทหาร เพื่อคอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รักษาความสงบ ตลอดจนเตรียมพร้อมเพื่อป้องกันรักษาดินแดนในยามจำเป็น หลังจากสถาปนากองเสือป่าแล้ว ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 หลังจาก 3 ปีที่ได้มีการสถาปนาลูกเสือโลก ณ ประเทศอังกฤษ โดยลอร์ดเบเดน โพเอล ทรงตั้งกองลูกเสือกองแรกขึ้นที่โรงเรียนมหาดเล็ก หรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน โดยพระราชทานชุดลูกเสือชุดแรกให้แก่ เด็กชายทรัพย์ บุนนาค มหาดเล็กสวมใส่เป็นคนแรก ทรงตรัสว่าในหน้าที่ซึ่งข้าได้ประสิทธิ์ประสาทลูกเสือของชาติขึ้นมา ข้าให้เจ้าเป็นลูกเสือคนแรกของประเทศสยาม ต่อไปนี้เจ้าจะต้องประพฤติตนอย่างเด็กข้างถนนอีกไม่ได้ เพราะเจ้าเป็นคนรู้จักของพระเจ้าแผ่นดินเสียแล้ว หลังจากนั้นทรงจัดตั้งกองลูกเสือตามโรงเรียนต่างๆ โดยกำหนดข้อบังคับลักษณะปกครองลูกเสือขึ้น อีกทั้งยังทรงพระราชทานคำขวัญให้ลูกเสือว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ หลังจากทรงสถาปนาลูกเสือขึ้นแล้ว ยังทรงสถาปนาเนตรนารี หรือลูกเสือหญิงขึ้น เพื่อให้ประสาทคู่กับลูกเสือ โดยมีประสงค์ให้มีการฝึกฝนในแบบเดียวกันให้กับเด็กผู้หญิง โดยได้กำหนดประเภทและเหล่าลูกเสือ ซึ่งแต่ละเหล่าจะมีคติพจน์ประจำเหล่า ดังนี้ ลูกเสือสำรอง มีอายุตั้งแต่ 8 ถึง 11 ปี คติพจน์คือ ทำดีที่สุด ลูกเสือสามัญ มีอายุตั้งแต่ 11 ถึง 13 ปี คติพจน์คือ จงเตรียมพร้อม ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ มีอายุตั้งแต่ 13 ถึง 18 ปี คติพจน์คือ มองไกล และลูกเสือวิสามัญ มีอายุตั้งแต่ 16 ถึง 25 ปี คติพจน์คือ บริการ ซึ่งลูกเสือจะต้องได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตร และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และเหล่าลูกเสือจะต้องทำการเดินสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนในวันสถาปนาลูกเสือไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จากการที่ได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้ว เราก็ได้ทราบแล้วว่าผู้ก่อตั้งลูกเสือไทยของเราคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีการตั้งกองลูกเสือกองแรกขึ้นที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน นักศึกษาครับ เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของการลูกเสือไทยกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูว่าคณะลูกเสือแห่งชาติ เขามีการบริหารงานกันอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคณะลูกเสือแห่งชาติ คณะลูกเสือแห่งชาติ ประกอบไปด้วยบรรดาลูกเสือทั้งปวง และบุคลากรทางการลูกเสือ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ การบริหารงานของคณะลูกเสือแห่งชาติประกอบด้วย สภาลูกเสือไทย คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ คณะกรรมการลูกเสือจังหวัด คณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา คณะกรรมการลูกเสือจังหวัดประกอบด้วยคณะบุคคลดังต่อไปนี้ 1. ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ 2. กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นรองประธานกรรมการ 3. กรรมการประเภทผู้แทนจำนวน 5 คน 4. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกิน 10 คน ซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งโดยคำแนะนำของกรรมการลูกเสือจังหวัด โดยให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 1เป็นกรรมการและเลขานุการ และให้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบไปด้วยคณะบุคคลดังต่อไปนี้ 1. ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นประธานกรรมการ 2. กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรของทุกอำเภอ ในเขตพื้นที่การศึกษา 3. กรรมการประเภทผู้แทนได้แก่ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสถานศึกษาในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา ผู้แทนสถานศึกษาต่างๆ และผู้แทนสมาคมหรือสโมสรลูกเสือ ซึ่งเลือกกันเองกลุ่มละ1คน 4. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกิน 7 คน ซึ่งประธานกรรมการแต่งตั้งโดยคำแนะนำของกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่ โดยให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับมอบหมายเป็นกรรมการและเลขานุการ และให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอีกไม่เกิน2คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ การลูกเสือในสถานศึกษา มีการจัดหน่วยลูกเสือดังนี้ 1. กลุ่มลูกเสือ ประกอบไปด้วยลูกเสือ4ประเภท คือ กองลูกเสือสำรอง กองลูกเสือสามัญ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และกองลูกเสือวิสามัญ ประเภทละ1กองเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าสถานศึกษาใดมีลูกเสือเพียงประเภทเดียว การจัดกลุ่มลูกเสือต้องมีกองลูกเสือประเภทนั้น อย่างน้อย4กองขึ้นไป หรือถ้ามีกองลูกเสืออย่างน้อย 2-3 ประเภท การจัดกลุ่มลูกเสือต้องมีประเภทละ2กองขึ้นไป ผู้รับผิดชอบกลุ่มลูกเสือ คือผู้กำกับลูกเสือ และรองผู้กำกับลูกเสือ กองลูกเสือ ผู้รับผิดชอบกองลูกเสือคือ ผู้กำกับกองลูกเสือ และรองผู้กำกับกองลูกเสือ หมู่ลูกเสือ ประกอบไปด้วย ลูกเสือจำนวน 4-6 คน หรือ 6-8 คน รวมทั้งนายหมู่และรองนายหมู่ลูกเสือ ผู้รับผิดชอบหมู่ลูกเสือคือ นายหมู่ลูกเสือและรองนายหมู่ลูกเสือ การเรียกชื่อหมู่ลูกเสือ กศน.ให้เรียกเป็นหมู่เลข
จากที่นักศึกษาได้เรียนรู้คลิปวิดีโอประวัติความเป็นมาของการลูกเสือไทย และความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคณะลูกเสือแห่งชาติกันไปแล้ว พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับ ถ้านักศึกษายังไม่เข้าใจ สามารถเข้ามาทบทวนเนื้อหาในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนนี้ได้อีกครั้งครับ